สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ 5 นาทีที่เมืองตรังค่ะ การส่งเสริมให้เยาวชนรู้ในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ นับเป็นการส่งเสริมคุณค่านานับประการ เพราะเมื่อเยาวชนได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้ว จะสามารถพัฒนาความคิดเพิ่มขีดความสามารถในการเรียนรู้ วันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสารานุกรมภาษาไทยที่จัดทำขึ้นเป็นรูปเล่ม โดยมีเนื้อหาบางส่วนเผยแพร่ลงในระบบออนไลน์ เป็นสารานุกรมไทยแบบเป็นชุด เน้นความรู้ที่เกิดขึ้น และใช้อยู่ในประเทศไทย ซึ่งจัดทำโดยคนไทย เพื่อให้คนไทยทุกเพศทุกวัยมีโอกาสได้อ่านได้เรียนรู้ แต่ละเล่มจะรวบรวมเนื้อเรื่องจากหลากหลายสาขาวิชา เนื้อหาของเรื่องต่างๆเรียบเรียงให้เหมาะสมกับ3ระดับความรู้ ได้แก่ เด็กรุ่นเล็ก เด็กรุ่นกลาง และเด็กรุ่นใหญ่ รวมทั้งผู้ใหญ่ที่สนใจ แต่ละเรื่องเริ่มต้นด้วยเนื้อหาของระดับเด็กเล็ก ตามด้วยเนื้อหาของเด็กรุ่นกลาง และเด็กรุ่นใหญ่ตามลำดับ เนื้อหาในแต่ละระดับพิมพ์ด้วยตัวอักษรขนาดที่ต่างกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีแนวพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ว่าด้วยการเรียนรู้ในเรื่องราวและสาขาวิชาต่างๆโดยกว้างขวาง เป็นเหตุให้เกิดความรู้ ความคิด และความฉลาด ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ช่วยให้บุคคลสามารถสร้างสุข สร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและสังคม การจัดการแข่งขันตอบคำถามจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับภาครองหรือระดับภาคใต้ ครั้งที่ 15 ที่จังหวัดตรัง เพื่อคัดเลือกหาผู้ชนะ ไปชิงรางวัลชนะเลิศที่กรุงเทพ ซึ่งโรงเรียนที่ชนะเลิศจะได้รับพระราชทานถ้วยรางวัล ของพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การจัดการแข่งขันดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนของชาติ มีความรู้ความสามารถ ที่จะนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเรื่องราวในสารานุกรมไทย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคม ช่วยให้เยาวชนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นับเป็นการจัดการแข่งขัน ที่สร้างเสริมให้เยาวชนของชาติเกิดการตื่นตัว และเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณภาพต่อไปในอนาคต เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม ได้ทราบถึงเรื่องราวของสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยการส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนของชาติค่ะ เพราะประเทศชาติจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ค่ะ พรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ